เอาใส่มาเถอะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูบรรยากาศการคลุมผ้ายางอีกแล้วนะครับ การคลุมพลาสติกครับ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมอุปกรณ์ลองมันตกซับตีนกันนะ
เอา แม่มาตรง
ใส่มาก็ใส่มา
กำลังเตรียมอุปกรณ์นะครับ
เอาลงก่อน เอาลง
เอาก็จะเอาพาดขึ้นไป
เอาผานน่ะลง
ตอนนี้เกิดการขัดแย้งครับ
แล้วทีนี้มันก็ลากไปที่นี่
เอาจะถามก่อน
ครับ
ก็รู้เอาพาดไว้เลยคอยเอาลงที่หลังไง
ถ้า
นายลองเชียร์แม่อ่ะลองเชียร์แม่เด้อ
เอา
เอาทำไป
เชียร์แม่เด้อ ครับบรรยากาศการคลุมผ้าครับ
เนี่ยมาดู
นี่ก็จะได้มาคุมแปลงปลูกมะเขือนะครับมะเขือยาว นี้ขึ้นร่องไว้ประมาณ2 เดือนแล้วครับไม่ได้มาคุมสักทีนะครับ ก็ทำการโรยขี้ไก่อัดเม็ดแล้วก็ ปูนขาวนะครับ ไว้เพื่อเป็นธาตุอาหารในดินนะครับ ร่องผมก็จะขึ้น แบบนี้ไว้ครับ คือ ขึ้นร่องให้มันกว้างกว่าตัวรถนะครับ รถผมใช้24แรงนะครับ ผมก็ขึ้นร่องไว้24แรงร่องตัวรถเนี่ยประมาณ1 เมตรนะครับความกว้างของรถนะครับ จากขอบยางอีกด้านหนึ่งมายังขอบอีกด้านหนึ่งนะครับ กว้าง1 เมตร ผมก็จะขึ้นร่องไว้ประมาณ เมตร70เมตรเมตร70เมตร80อะครับ ให้มันกว้างกว่ารถไว้นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะเอา รถเนี่ยวิ่งข้างบนร่องเลยนะครับ วิ่งขึ้นไปบนร่องอย่างนี้นะครับ ก็ ในคลิปนี้ก็อาจจะได้ มา อธิบายการขึ้นร่องนะครับผมก็ ขึ้นร่องไว้ไม่ได้สวยหรอกครับก็ขึ้นร่องไว้เสร็จแล้วผมก็เอารถวิ่งข้างบน วิ่งโรยขี้ไก่ โรยปูนขาวไปนะครับ ไม่ได้เน้นว่าจะต้องขึ้นร่องให้สวยนะครับ แต่ผมจะเน้นว่า หลังจากขึ้นร่องเสร็จหลังจาก จะเน้นให้เป็นการคุมครับให้มันเรียบร้อยนะครับ เพราะว่ายังไงก็ต้องมีรอยรถวิ่งขึ้นบนหลังร่องอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยไม่เป็นห่วงเรื่องความสวยงามของหลังร่องนะครับ ก็ จะใช้รถวิ่งข้างบนเลยมันก็เลยไม่ต้องห่วงว่า
ได้ตังค์ยัง
ยัง
ร่องจะเป็นยังไงนะครับก็คือผมไม่ได้ยกร่องสูงครับ
ลงบัญชีแล้ว
อยู่บ้านผม เขตภาคอีสานนะครับฝนไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยเป็นห่วงเรื่อง น้ำขังนะครับน้ำแช่น้ำขังนะครับ
แม่ไม่มีแต่ฝุ่นนี่นะ
ก็เลยทำร่องเตี้ยครับเพื่อจะเก็บความชื้นให้ได้มากที่สุดนะครับ
เออเดี๋ยวคุณมาก็ลง
ช่วงนี้ก็เป็นหน้าแล้งด้วยนะครับเดือน
ไม่ตกน้ำลงข้างล่าง
มกรากุมภาเข้า วันนี้วันที่2 กุมภาแล้วนะครับ ก็ จะสังเกตเห็นว่า ในแปลงนี้นะครับ ก็เป็นแปลงที่ปลูก มันสำปะหลังมาก่อนนะครับ ผมก็สลับมาปลูกผักบ้าง จะเห็นได้ว่ามันจะมี ต้นมันนะครับที่มันงอกขึ้นมานะครับ เป็น เขียวๆครับ ผมก็ ปล่อยไว้อย่างนี้แหละครับ ผมก็จะตีโรตารี่แล้วก็พร้อมคลุมผ้าไปเลยนะครับ แล้วเพื่อนๆคอยมาดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ในแปลงด้านหลังนู่นก็ผมก็คุมไปแล้วปลูกไปแล้วครับมะเขือยาว ปลูกไปประมาณ2 ไร่นะครับ ข้างหลัง นะครับซูมไปให้ดูนะครับ ปลูกไปประมาณ2 ไร่แล้วนะครับ แล้วก็จะมาปลูกเพิ่มอีกสัก2 ไร่นะครับ อยู่ด้านหน้า ตรงนี้นะครับ ซูมเยอะ จะมาคุมตรงนี้นะครับ ปลูกติดกับแปลงมันสำปะหลังนะครับ ปลูกช่วงหน้าแล้งนะครับ ให้ไปออกหน้าฝนนะครับ ก็มะเขือยาวหน้าฝนก็จะราคาดีหน่อยครับ นะครับ ทั้งหมดมีทั้งหมด23 ร่องนะครับ ก็จะคุมไม่รู้จะเสร็จไหมนะครับวันนี้ ก็ได้พนักงานใหม่มาด้วย นะครับ ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ก็เอามาฝึกกันไปนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะให้ดู บรรยากาศการคุมนะครับ ในการคุมผมก็อธิบาย ไว้หลายคลิปแล้วครับเทคนิคการคุมนะครับ คุมยังไงนะครับ ก็ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ดูนะครับ ก็สามารถย้อนกลับไปดู คลิป ที่ผมเคยทำไว้คลิปเก่านะครับ คลิปก่อนๆนะครับ ที่ผมเคยทำไว้เรื่องเทคนิคของการคุมนะครับ ในคลิปนี้ก็อาจจะได้พูดถึงบ้าง และก็ไม่พูดถึงบ้างนะครับ ก็ อาจจะลืมบ้างอะไรบ้างนะครับ ถ้าเพื่อนๆสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาถามได้ใต้คลิปนะครับ ผมเปิดมาเจอแล้วก็จะตอบให้นะครับ เมื่อกี้ก่อนหน้านี้ผมพูดเรื่องการขึ้นร่องไว้นะครับ ไม่รู้ผมพูดไปถึงไหนแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวก็จะพูดซ้ำไปอีกนิดนึงนะครับ การขึ้นร่องนะครับ ผมก็ขึ้น ให้ ร่องนะครับ กว้างกว่า ริมตั้งแต่ริมร่องอีกด้านหนึ่งมายังอีกด้านหนึ่งนะครับ ให้กว้างกว่า ความกว้างของรถไถนะครับ ที่ผมใช้คุมประจำนะครับ ผมก็ทำแบบนี้นะครับ เน้นนะครับว่าร่องของผมมันกว้างกว่ารถไถ ผมใช้รถไถ 24 แรงนะครับ ในการ ทำร่องคุมแปลงนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศการคุมครับ จะเริ่มทำงานแล้วนะครับ ผมจะตั้งกล้องไว้ ด้านนอกนะครับ รถไถ24แรงนะครับ พนักงานเตรียมพร้อมแล้วนะครับรอคำสั่งสตาร์ทนะครับ นะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ
อ่ะ
ไปหรอกอย่าไปเหยียบมันเลย เอาแม่จะช่วยยืม ไม่หมด
โดนไหนวะผม โดนไหนผมเอาจกเอาดูไหน
ฮะ
จกออกดู
โดนต่อเหรอ
มีต่อนั่น เอาโทรศัพท์มาให้พ่อ มา
13 นาที
ฮะ
13 นาที
ตอบยัง ก็คุมไปได้2ร่องแล้วนะครับ โอ้ฝุ่นตุ้มนะครับดินแห้ง ฝุ่นนี่เยอะมากนะครับ ก็ไม่ได้ขับ
อย่าไปเหยียบโอ้ยบดดินมันนั่นอยู่
เร็วมากมายนะครับ อย่าเหยียบลูกอย่าเหยียบ ชอบเหยียบผ้ายางดิ ก็ สองร่องนะครับ ก็ คุมไปเรื่อยๆครับ ไม่ได้รีบเร่งอะไรนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็ย้าย มาฝั่งนี้ครับ อีกร่องหนึ่งนะครับเข้าร่องที่3ก็พอดี
ดันมาให้แม่อีกดู
ผมว่าจะบอกอีกอย่างหนึ่งครับ พอดีผม ใช้ ตัวนี้ครับผานเสริมนะครับ ผานเสริมใบเล็กนะครับ ครับเห็นไหมนะ ครับผานเสริมใบเล็กนะครับ ในการติดข้างโรตารี่นะครับ แบบนี้นะครับ เอามาขึ้นร่องด้วยนะครับ ใบเล็กนะครับ ใบนี้ใบ 12 นิ้วนะครับ ก็จะเป็นใบพิเศษที่
ถ้ามันฝืนกับใครเอาไปเลย
ผมตัดให้มันเล็กนะครับ เพราะว่า ร่องมันค่อนข้างจะแบนนิดนึงครับ ผมก็เลยต้องใช้
เอาเข้าในรู
ผานเสริมนะครับ
เข้าในรูนี่
ใช้ผานเสริมในการ
จ้า
ช่วยประคองดินขึ้นมา ให้มันเป็นร่องอีกสักนิดนะครับ ร่องมันขึ้นไว้นานแล้วครับ
เอา
ก็
กระจับขาให
เดี๋ยว้ก็จะรีวิวนะครับผานเสริมตัวนี้ไปให้ดูอีกนะครับ สักคลิปหนึ่งนะครับ อาจจะหลังจากคุมเสร็จนะครับ
แค่นั้นแหละไม่ต้องดึงมาตะเลิด
ก็เป็นผานเสริม ติดข้างโรตารี่นะครับ ก็สามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ ตัวนี้ ใช้ใบ ตัวนี้ใบ 12 นิ้วครับ ที่ติดอยู่ตอนนี้
ต่อเดวิดเห็นไหม
เนี่ย ต่อเนี่ยอ๋อเมื่อกี้ที่ดังตุ้ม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 ต่อ อ๋อโดนต่อครับเมื่อกี้ครับ จะเห็นว่า
นี่ดินี่นี่
เครื่องคุมหลุดเลยนะครับ อ๋อต่อ เครื่องคุมหลุดเลยนะครับ ดูโดนอะไรก้ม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  ก็เดี๋ยวจะคุมให้ดูอีกนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะมารีวิว ตัวผานเสริมตัวนี้ให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งครับ ผมจะตี ร่องข้างร่องครับไว้ให้รถไถวิ่งพ่นยานะครับ พวกผมทำอยู่นี่ก็ใช้ รถไถวิ่งพ่นยานะครับ ทำเยอะขนพ่นไม่ไหวครับ ก็ต้องใช้รถนะครับในการทุนแรงนะครับ ก็จะมีคลิปการพ่นยาไว้ให้ เป็นคลิปก่อนนะครับ ไว้ให้ดูแล้วนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ดูแล้วสนใจอยากจะดูก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ เครื่องพ่นยานะครับ ในคลิปก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะ คุมให้ดูอีกครับ ตามมาดูเลยครับ
ยกไปเงียบไว้ที่ไหนเขาก็ยกไป
เนี่ยดินมันละเอียดกว่าเลย แอบจุด
โดนน้ำเต็มเลย ต้องเอาไม่ได้
น่าไปจัดของมาแล้วมีมาเลย ตะเลิดตะเลิดตะเลิด
ก็หนักตอนหัวร่องนิดนึงครับ สุดหัวร่องหางร่องนะครับ เสียเวลานิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะทำ ติดรถไถเลยนะครับ ยกเลย จะทำเป็นอีกตัวอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วจะมารีวิวให้ดูครับ ตอนนี้ก็ แต่ผมว่ามันเข้าได้สุด แบบนี้มันสามารถลากได้เข้าสุดหัวร่องหางร่องนะครับ แต่ถ้าติดรถไถเลยมันจะมี ระยะห่างช่องว่างครับ ของตัวรถไถก็ค่อนข้างยาวครับ มันจะยาว แล้วก็ มันจะมีระยะห่างเยอะ แต่แบบนี้มันจะเข้าได้สุดหัวร่องครับ เราจะลากต่อไปให้มันสุดหัวร่องครับ นี่ก็ได้อย่างเสียอย่างครับ ก็คือจะ มาเหนื่อยตอนหัวร่องครับ แบบนี้ครับ แต่จะได้ดีขึ้นมาคือเราสามารถลากไปสุดหัวร่องได้ครับ แบบนั้นแบบนี้ครับลากไปเข้า สุดหัวร่อง แต่ข้อเสียคือเราจะต้องมาลาก เข้าร่องต่อไปครับ ก็จะเสียเวลานิดนึงครับ แต่จะได้งานที่ ค่อนข้างละเอียดขึ้นมาอีกนิดนึงครับ ก็มีข้อดีข้อด้อยต่างกันครับ เดี๋ยวจะ ทำอีกตัวหนึ่งมารีวิวให้ดูครับ ตัวที่ติดกับรถไถเลย มันจะ ทิ้งระยะห่างของ หัวร่องหางร่องไว้เยอะครับ มันจะเปลืองพื้นที่นะครับสำหรับใครที่มีพื้นที่ เล็กๆครับไม่ใหญ่มากครับ แต่สำหรับ ลูกค้าที่ ไม่ซีเรียสเรื่องหัวร่องหางร่องที่ มีพื้นที่ว่างเยอะก็แบบนี้ก็จะ ดีหน่อยครับ นี่ครับ ก็จะมา ช้าตอนเข้าหัวร่องครับแบบนี้ครับ แต่ก็ไม่ได้ อยากเย็นอะไรนะครับ ก็ เอาคนมาสัก 2-3 คนนะครับเอามาไว้ช่วย ในการเข้าหัวร่องนะครับ มันจะ ค่อนข้างเร็วหน่อยครับ นี่ก็ เดี๋ยวผมก็จะทำงานแล้วนะครับ ก็ มา ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศเพียงคร่าวๆนิดๆหน่อยๆครับ ก็ประมาณนี้ครับการทำงานนะครับ ถ้าถ่ายยาวไปกว่านี้ก็วิดีโอก็จะยาวครับ มันจะ วิดีโอมันก็จะยาวมันก็จะ ไม่น่าดูไม่น่าชมนะครับ เดี๋ยวจะ
ไปตะเลิดดึงขาไว้ด้วย
ให้ลูกชายถ่ายตัว รีวิวตัวนี้ให้ดูสักนิดนะครับ สัก สั้นๆนะครับ ตัวผานเสริมนะครับ ที่ขึ้นร่องนะครับ เดี๋ยวให้เขาถ่ายให้ดูนะครับ สักนิดนะครับ ก็เดี๋ยวคอยมาติดตามดูครับ
มาจากอะไร มาครับมาจ้า มาครับมาจ้า
ได้ไหม
ได้ได้ได้ ไปเลย
ไปแบงค์ไป
ฮะ
ไปจะไปเลย และนี่ก็เป็นการใช้งานร่วมกันระหว่างผานเสริมโรตารี่นะครับ ผานเสริมโรตารี่นะครับ ตัวนี้นะครับ เห็นไหมนะครับ ผานเสริมใช้งานร่วมกันกับเครื่องคลุมนะครับ เครื่องคลุมพลาสติกนะครับ ในการช่วยประคองร่องนะครับ ให้ มีความนูนขึ้นมานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ผมต้องขอตัวทำงานก่อนนะครับ ยังเหลืออีกหลายร่องนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็อย่าลืมติดตามนะครับ เดี๋ยวผมจะทำรีวิวนะครับ ตัวผานเสริมนะครับ ตัวนี้นะครับ ผานเสริม ติดโรตารี่นะครับ ในการ ตีข้างร่องนะครับ ในการ ทำดายหญ้าอะไรต่างๆนะครับพรวนดินดายหญ้าอะไรต่างๆนะครับ ของแปลงนี้แหละครับ เดี๋ยวผมก็จะ ทำคลิปต่อไปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมขอฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ